นางเห็นหมู่งามกว่าบ่ได้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลอยถาดทางหลังกระจาพี่น้องเอ้ย กำลังเสริมสวยให้เจ้ดำว่าซั่น
ซื้อสีมา
สงสัยแม่มินิแน่เลย ซื้อสีมา
ก็เรียกว่าสิย้อมให้ฟรี แค่ซื้อสีเอง บ้าบ่ ฝ่ามือนี่จ้ะ ติดมือติดตีนเจ้านี่ ทั้งเหม็นทั้งติดมือ
ถามเพิ่นติสิเอาเท่าใดเฮ้ย ค่ามือนะ
แพงเนาะ ป้าสวย คะ
แนวนั่นน่ะ เทใส่ถ้วย เอามือลูบๆเองโลด ผู้เป็นซ่างเพิ่นแม่นน้องสาวหล้าพี่น้องเอ้ย ยัง โอ้ย เอาใหม่
สบายดีพี่น้อง วันศีลมื้อนี้
มื้อได้จังว่าย่างลัดท่งออกมา
ย่างลัดท่งวันศีลก็เลยมืด คันบ่แม่นวันศีลก็บ่มืดดอก คันแม่นบ่แม่นวันศีลน่ะถ้า
เอาผัว ว่าได้ อันผิดกับผัวแล้วย่างลัดท่งมาแล้ว ผัวนำมาบัดนี้
บ่นะ สิให้อาหิตถาม อาหิตบ่อยู่
มันไปแล้ว
ไปไสอีก ยังแต่เมียเสียเฮ้ย
เออ
ขาดเมียบ่ได้
จัดการมันแหละ
ก็แนวมันล่ะวะ
สิมาเอาเฮ็ดหยังเมียน่ะบ่
จัดการมันแหละไป
ซื้อหั่นแหละ
ปาก็ปาไปเลยติ
ปา เออ หาใหม่
ปาโลด แล้วมาเอากับสาวจ่อย
โอ้ย จ่อย
ปาเมีย
ถ้าจ่อยยังเฮิงแล้วสิเอา
ถามข่อยแน่ ข่อยสิเอาบ่
ใจกาจ่อย
ข่อยยอมแล้ว ข่อยสู้เจ้าบ่ได้
ปาเมียทางอ่อนนะ ว่าปาเมียมาเขาก็สิบ่เอา
คือว่าเห็นมันแวบๆได้ตะกี้นี่ มันไปทางใดซะ
จักจังว่ามาบ่ทัน
มึงเห็นไปพุ
ผู้ขี่รถ
เออ แน่ บ่ทันแล้วฉะนั้น
ไปตรงนั้นเลย
มีเวียกหน่อยหนึ่งเนาะ บ่ได้มีหลาย
เพราะข้อคือแดงบ่
โยมีเมียดู
เมียดูดคอ
หาเว้า
มันบ่ไป มันก็บ่ได้นอนแล้ว
ก่อยแจ้วะ
ห่างกันโลดขนาดน่ะ
ปะ
เอามาขังไว้โลด
ก่อยแจ้วะ
ค่ำแล้ว ขี่เทีย
ฮะ
ค่ำแล้ว
เจ้า
จ่อยไปหามาให้ผัวกินแน่
เด้ หมากม่วงในกระถางน่ะ
ใส่ขี้
เมื่อวานนี้กินเต็มกระซาม
ไปดีเนาะ
กินเต็มกระซามเมื่อวานนี้
เอาตัวนั้นลงตัว
หวานอยู่บ่จ่อย เอา ตกลงไผกอยซะ
โอ้ย มึงอย่าเวอร์ ปีกายนี่ ปีกายนี่สีอันกัดน่ะห่อหนึ่ง แดงปุ๊ด
บ่ได้เกรียนออกอยู่ผมมันน่ะ
จนบ่มีเส้นดำ
บ่ได้เกรียนบ่ มันบ่เหียติ
บัวสิไปเฮ็ดจังได ห่อเดียวสิไปกลัวขนาดอีจ้อยพวกสันยังสอง ที่กัดได
เขาอยากลงแต่ตอนเช้า
สองเคย
ปีกายน่ะกูเฮ็ดน่ะ
งานนี้มึงมาดู
ผมกูเสียกัน
ยังซะ
มาดิ
นะสองเถื่อค่ะ
จิน
ปีกายนี่กูกัดห่อเดียวหนึ่งแดงบนหัว
จิน
สามห่อสามห่อสามขวด
ไม่ได้อันพวกผักโบได้บ่
ผักบัวมีหัว
อืม
ผักบัวไม่ใช่ผักบัว
มีแต่หัวผักบัว
อืมหัวผักโบ
เอามาเด้ จ้อยไปเขาได้จากสองหัว
ฮะ
เอาผักโบได้
ผักบัว
ผักโบ
หมู
มันว่าผู้ลาวบ่เป็นดอก ผู้ไทย
พอเล่าบอกแข็งแห้ง
เอามือ
บ่หันมันไปเอาโลกมาตัวนี้จะเบิ่งเนาะ
เจ๊ดำไปถิ่มผีไปส่งสการก็เฮาบ่ได้ส่งบ่ได้กินข้าวแล้วพากันมาหิวข้าวว่าซั่น
ไปชมอยู่ด้วยกัน
มันน้องสโหน
ผู้เรื่องตาย
<coughs> ผู้ใดวะ
มีค่าคนละบาท
เมีย บ่าวพง
เมียบ่ปรุง
อืม
โซบอ
โซ่แล้วจังตาย
บอกกันแล้วว่า
เฮาบ่ฮู้จักดอก
อยู่ดีๆซื่อๆสิตายติ
ไม่ พูด อัน ดีซื่อๆกัน ตายกัน
เราเขามาบ้านเพื่อน
มื้อนี้เป็นการย้อมผมต่อหน้าสิ เจ๊ดำสิหน้าสิเปลี่ยนเพราะว่าสิพาไปสักคิ้ว นวดหน้าให้หน้า
ซักคิ้วนะเจ้อันเจ้แสดงห้านครีมยันฮีนะมาให้เราในหนานั่น
ครับ เจ๊ดำเลย
<laughs> ต้องถามเอื้อยกูก่อนว่าสิดูท่าอยู่บ่
อืม
จะยันฮีแค่ไหน <laughs>
มันต้องเอายันฮีจังอยู่น่ะอย่าดำนะ
เจ้าหน่อยเพราะกูขี้ข้านเพราะ
เอาขี่ม้าแดงสิ
ขี้ข้านบ่ได้นะเฮ้ยเนาะตอนค่าคันอยากสวยอยากงามขี้ข้านบ่ได้นะเฮ้ยเนาะ
แม่ คนโสดมันสิไปป้าให้หน้าดำคือเก่าบ่ไล่ ไม่กลัวนะ จ่อยมันยังเป๊ะตลอดเป็น
อือ หากมือได้นางบ่ได้ใส่หยังกระโซมให้ก็ พี่ออกมาแต่ภาษาผู้ได้หนานางบ่ธรรมดาได้คันมือได้เลิศเลิศนะกะผู้เอ
เฮ้ย้มาแล้วไอ้เหี้ยจอย
ย คิ้วพอคิ้วข้างก็พอข้าง
อยากหัว เนาะ ผู้ได้จะมาแต่งคือกระโซกระเซวะ
อืม
โห
โอ้ขอบ่เคยได้ขอบ่เคยแต่งเที่ย
นั่นแหละคันผัวเข้ามาแล้วมาหาเวียนอยู่สั่น
มา
กระโซเกเซ
มึง
รู้คุณเอาบักไร
ของคนไทยก็คือมาแต่เฮ็ดเวียกวัด
เขาเลิกแล้วแหละ
เรื่องเรา
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เออ
บ่ได้ไปกินน้ำเขาว่าซะ
กินยังอีก
เอาหาว่าสิสลองอิหยัง
จากแล้ว
เมื่อคืนนี่เด้เขาเจ้ากิน
ก็กินอีกค่ะว่า
ใช้วัด
พระบ้านประกาศน่ะ
อ้าวเมื่อคืนนี่ ลุงพูดข้างเงินตะทอดไว้ในห้องพระบ่เจ้าว่า บ่จักซะเมียล็อกห้องไว้มีบ่ให้เข้า
<laughs> มันใส่ลายอันเนี้ยก็
มาใส่ลายว่าหลอกเมียไว้
อ่า
ถ้าประเทศเมียหลอกเขาเพื่อน
เพิ่นเอาดีเขาโตเพิ่นนะ กูก็บ่ลุกไปไขประตูให้เพิ่น กูก็ได้ เพิ่นก็ไข กุมไขแง่นๆ อยู่นอกพู้น ห้องล็อกข้างใน
เพิ่นไม่เว้าดอก
เฮาละคิดว่าเสียงอยู่ไส อบเอียบอบเอียบอยู่เฮือนหรืออยู่
หกคนบ่ คนละ
บ่หลายคนดอก ส่องคอขึ้นไปเบิ่งนะ ส่องคอไปเบิ่งนั่นก็ประมาณสี่ห้าคนแนมเห็นนะ เพราะมันมืด พ่อบ้านน่ะก็โอ้ยใจดีคัก เลี้ยงกรรมกรทีมงานนั่น
ผู้ดำมันเด้ ผู้ชื่อดำนะ
ผู้เบานะ
กับผู้เลยเด้
เลี้ยงแนวใด
เลี้ยงน้ำเลี้ยงในแล้ว แนวเขามักหั่น
ว่ามื้อแลงสิเอาอีกซั่นบ่
ของเฮ็ดงานโอนะ คันแม่นบ่เฮ็ดงานโอก็บ่ได้สิแตก มันบ่แล้วเด้ ปูนบ่เบิด
เออ
เฮ็ดกลางคืน
พ่อบ้านก็เลยให้ทิป โดยการเลี้ยง
อ๋อ แล้วบ่ได้ลูกบ้านยังลงบ่ครบทีมเนาะ เลี้ยงก็เลี้ยงแต่ผู้เลี้ยง
เอ้า ผู้ใดเฮ็ดงานโอจั่งได้กิน
เขาบ่เฮ็ดงานโอ
บ่บอกว่ามีโอ เขาก็บ่เฮ็ดได้
ไผสิมาเฮ็ด ผีบ้า มีแต่พวกผีบ้าแหละเฮ็ดกลางคืนน่ะ
สรุปแล้ว
สรุปแล้ว
คนน่ะผีบ้า
เออ
เขาบ่เฮ็ดกลางคืนนั่นแหละ เขาฮู้จักความมันฮ้อนแดด
มันฮ้อนแดดเนาะ
มันจั่งห่มเนาะ
เขาบอกผู้เฮ็ดตาแดด
ฮอดเวลาเลิกแล้วก็ชาวบ้านพากันเลิกเบิดแล้ว หากเวียกมันยังอยู่ก็เลยเพิ่นพากันต่อ
นั่นนะ
แม่ตาเนาะ
เอาสีนี่เพิ่นเปลี่ยนเนาะเฮ้ยเนาะ ตะกี้มันออกสีทองเนาะ เอาสีนี่ลงใส่มันเป็นสีอมม่วงบาดนี้
สิได้ผัวบาดนี้แล้วนะ
อิ่มแล้วสิ เดี๋ยวนี้ ก่อยฮุบ เออ ซอยฮุบผักเสือผักได้บ่
จะกินส้มอยู่บ่
พามสิงึดอยู่ดอก
เฮ็ดแต่มีได้อัน
ป้าผัวบ่พอเพื่อนเดือนได้ผัวใหม่เนี่ยมึงอย่า
ป้าก็ว่าแน่
เฮ้ย กูบ่เว้าได้ผัวป้า กูว่าพับป้าผัว
ต่างคนต่างป้ากันโลดแหละ
อ๋อ
นางนี่แหละเป็นคนป้าผัว ก็นางบ่ตัดสินใจผัวได้สิไปป้า
ก็สิเอาเบอร์ 2 เบอร์ 3 อยู่นี่แหละ
ผัวก็สิเที่ยวไปอยู่
เออ เที่ยวไปแล้วก็เที่ยวมานี่
นางก็ต้องตัดสินใจ
แม่น
สิเว้าง่ายๆ ก็ไปทางนั้นก็ได้สีมาทางนี้ก็ได้สี มันสิยากบ่เนาะ
ว่าอันนี้มันแม่น
เช็ดแขวเด้
มาทางนี้มันอ่อนแล้ว เดี๋ยวบ่ได้สีซะ
<laughs> น้องสลากูคือเว้าถือเว้าคักแท้ว่ามื้อนี้ โอ้ย เงินก็บ่มีในถุง
ซื้อเบียร์ไปเจ๊ดำกินแล้ว
เนาะฝรั่ง
เดี๋ยวว่านะ บ่ไปทาง
เศร้านะ มื้อใดก็เหล้า มื้อใดก็เบียร์ จนนั้นสิไปกินขี้เหล้าย้อน
บ่ดอก กินเทศกาลมันซื่อ
แม่นอยู่
เบิดสงกรานต์แล้วก็อยากกินแล้ว
แม่น เพราะว่าแนวใดแนวใดมันก็บ่มีให้เล่นให้เที่ยวแล้วนะ แล้วเฮ้ย
หน่อยตั้ง
สงกรานต์กับปีที่สอง
กินอยู่ในเฮือนเฮา
กินเด้อละ หน่อยตั้งชื่อให้อีลำยอง
ลำยองแฮงคัก
มันสิออกสีใดวะ
ว่าสิเอางามกว่าตาจ่อยมันว่าเป็น
เด้น่ะ นั่นน่ะสิออกสีห้องอีจอยข้างนั่นน่ะ
ข้างนั้นบ่
สีแดงๆนะ
เออๆๆ
ว่าสิเอางามกว่าอีจ่อยมันเป็นห้องอีจ่อย
สีแดงข้างนี้สีทอง
อ่ะ
ว่าเฮ้ย
เฮ้ย มึงไป
เฮ้ยจ่อยมานั่งอยู่พี่เด้อมา
จอยไปนั่งเฮียงดูจอย
มึงไปซื้อมารอบตัวนี้นะ เบอร์อีหยัง
เบอร์หยัง
บ่หก36
นี่หยัง พวกมันสไตล์เดียวกันเลย
จอย จอย
ว่าสิเอางามกว่านางบ่มา กินขามันลง
ถ้าไปรถเฮบนะ
รถแห่ใส่ข้าวว่ากองยาว
ฮะ ของยาวแห่งกระคากให้เขาจะได้ติดกันนะ เป็นรถแห่เนี่ยมันไม่ได้
เขาคือสิมีเงินจ้างรถแห่เขามีเงินเขาบ่สร้างวัดเขาดีกว่าติ
เอา เงินมา
ยังมี FC บ่
เงินมาแต่อันสหรัฐ
เมื่อ โอ้อือๆ
3,000เงินละไหลเอาผู้เดียวนะ4,000
โอ้
เฉพาะละไหลนะ
เออโอ้ดีเนาะ
4,000ละบาท เลอะเถอเลอไปเก็บเอาว่าซั่น
อิหยังจอยพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเป็นอะไร
บัดนี้มันจะเป็นสีเดียวกันจอยบัดนี้นะ
เนี่ย
เหม็นเด้
มันโอ้ยหอม
นี่นาวมั้ง โอ้ยหอมกูเหม็นปวดหัว
หอมเลย
ได้เสื้อคอยเด้อ
ปัดเฮือนนางสบายดีพี่น้อง
เอื้อยข่อยพี่น้อง
โกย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 
ขากบ้องกูดื่มแป้งกู
ถ้าเบิ่งบัดนั่งล่างออกมันสิเป็นสี
พบพรคลิปหน้าพี่น้อง
จาก
ล่างออกกับผู้แลมือใหม่ผู้แลชอบเบิ่งคลิปผู้ใดผู้แล
จักสิเป็นสีใด
ล่างออกสิเป็นอะไร
มาเจอกัน
พี่น้ำแห้งสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อ
มื้อใด
มือใหม่เจอกัน
มึงมาเจอกันเจดำว่ะบ๊ายบาย
เป็นเพื่อนเจอกันแล้ว มาจับเวีย มาจะมา